ดีฮะมาพบกับช่อง iiiyadaaa เงี้ยวเงี้ยวนะคะ วันนี้ยังมาอยู่นี่ สวัสดีค่ะคุณป้าชื่ออะไรขออนุญาตถ่ายนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อป้าหน่อยนะคะ นี่นะคะ ร้านขายผลไม้ของคุณป้า
อ๋ออ๋อร้านอาหารลิงป้าขายอาหารลิง
คือยะผ่านมาแถวนี้มาทะเลกันเล่นๆเนาะแล้วก็เลยแบบว่าอยากจะมาแบบมาเจอลิงทักทายลิงสักหน่อยแต่ว่าพอดีมาเห็นคุณป้าเขาขายอยู่ใช่ไหมแล้วเขาแบบเท้าเจ็บยักษ์ก็เลยคิดว่าจะมา
อืม อืม อืมเชื่อคุณป้าอืม
Let me help มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ นั่นก็คือมาทำนี่ มาช่วยขาย นี่มีลิงอีกตัวหนึ่ง ทันไหม นี่อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องถือป้าย
อุปกรณ์ก็คือหนึ่งมีป้ายนะคะ สองก็คือหน้าตายิ้มแย้ม
จ้า
แล้วต้องมีท่าไหมคะป้า
ไม่ต้องละ
<laughs>
คิดว่าขายได้อยู่แล้ว เพราะว่าฝีมือยดาเวลาไป Let me help ทีไร
ภาพอินเสิร์ตขึ้นมานะคะ
ขายไม่ได้เลยอ่ะ
ก็คือลำบากทรหดเออจริง
ขายได้ตลอด ขายได้ตลอดค่ะ หนูเชื่อขายได้ตลอด มาเริ่มกันเริ่มจากการเรียนรู้
<laughs>
ขายยังไงคะ
ถุงละ10จ้า6 พวง
10
อ
50
6 พวง 50อันนี้ก็10
า
บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อถูกนะ
ทำไมเราซื้อที่นู่น อันนี้ก็10เหรอคะ หรือ20
อันนั้นแพง
แพง
นั่นถุงละ100
อ๋อถุงละ 100 โอ๊ยลูกค้ามาลูกค้ามา
เอาไหมคะเอาไหมคะ
เย้แล้วลูกค้าก็ไปแล้ว
คนด้วยเรียกเลี้ยงลิงจ้า
ลิงจ้า
อาหารลิงจ้า
เพราะว่าร้านเราอยู่ในสุดด้วยไหมคะป้า
ใช่ แล้วเราคืออยู่ในสุด
ของเราอยู่ข้างหลังหยุดอยู่นี่
อืม อุ๊ยอุ๊ย
ขโมยอีกแล้ว
เอาไปเร็ว
<laughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณป้าก่อนเนี่ย ที่ขา
จ้า
ค่ะเป็นอะไรคะคุณป้า
ช่วยลูกลิงอ่ะ
ช่วยลูกลิง
ใช่ใช่ลิงมันโดนยาสลบแล้วมันตกมาจากต้นไม้อ่ะรถล้มเพราะจับเขาไง
อ๋อ
อ๋อ
อืม
มันอยู่ในตะกร้าแล้วลืมปิดฝามัน
ก็เลยบวมขา
ใช่ไม่บวมหรอกผ่าใส่เฝือกมา3
ขาบวม <chuckles>
เดือน
โห
โอ้
นี้เราต้องช่วย
สงสาร
มีคนช่วยขาย
เฮ้ยงั้นวันนี้หนูจะมาช่วยนะคะ หนูจะให้ขายให้
ได้ค่ะ
<chuckles>
หมดเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่นะคะนี่นะคะลีลาอัยดานะคะสุโซซาซาปาไรงาปาตังกี้
เฮ้ยจอดแล้วจอดแล้วจอดแล้ว
อุ้ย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 ว้ายลูกค้าคนแรกของเรานะคะสวัสดีค่ะ อ้าว เขามายิ้มทักทายแล้วก็ไป
เขายืนหลักฐานแล้วก็ไป แล้วแพงไหมคะ ค่าที่
ค่าที่เสียกับเทศบาลค่ะ
อ๋อ
เสียเป็นรายปีหนูปีหนึ่งเขาจะจับซุ้ม
อืม
จับฉลากอ๋อ
หนึ่งรอบใช่
อ๋อแล้วเราได้ตรงนี้ไงเออ
แล้วแต่ดวง ผ่านไป20 นาที
เหงื่อแตกแล้วอะ
ยังไม่ได้จักบาท
<laughs> คุณป้าบอกว่าช่วยแบบใด
ช่วยแบบแต่ยังไม่ได้จักบาทเลยอุ้ยพี่อยากกินบิทาเก้นอะ
<laughs> เฮ้ยขายของก่อน
เอาไหมคะเอาไหมคะ
เอาจริงๆนักท่องเที่ยวก็มีตลอดนะ
จริง
แต่ว่าแบบเราร้านสุดท้ายไง
เอาไหมคะ 10บาท
กล้วยไหมคะอุดหนุนหน่อยค่ะ
10 บาทจ้า 10
อุ้ยมีลูกค้า entertain ถึงที่
เอาสองอันสองอันเดี๋ยวแถมให้
เอาสองอันค่ะ
โอเค
ได้แล้วหนึ่ง YouTube
เย้ขอบคุณนะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะ
ไม่ทันไม่ทันเร็ว
เราได้ตั้ง20แล้ว
มา 20นี้2พวงเลยนะ
แฟน
แฟน
โอ้แฟนคุณป้า
เขินเลย10 บาทค่ะ 10 บาท
10 บาทค่ะอุ้ยลูกค้าลูกค้า
แล้วจัดแล้ว
เย้
10 บาท
สวัสดีค่ะ
จ้า10 บาท 6 พวง 50
แถมค่ะแถมเยอะๆเลยค่ะ
50ได้ 6 พวงเลย
เออ
อ๋อ10 บาทโอเคค่ะอ๋อซื้อมา
ขอบคุณนะคะ
เห็นสาวสวยซื้อ10
แล้ว
บาทเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เย้
เย้ มานี่ค่ะ อุ้ย30แล้วนะ
30แล้ว30แล้ว
เอ้ยเราก็
อุ้ยยิ่งเย็นยิ่งอันนั้นหรือเปล่า
คนยิ่งเยอะเขาบอกว่ายิ่งเย็นคนยิ่งเยอะไปไปไปเย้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 
ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะ
entertain ป้า10 บาทค่ะ
แล้ว
อุ้ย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 ท่าเต้นอัยดามีผลนะคะ
10 บาท
สวัสดีค่ะ10 บาทค่ะ
บาท6 พวง เอาพวง50 บาทได้6 พวงค่ะ
แล้วเดี๋ยวออก YouTube ออก YouTube
นี่นะคะ
นี่นะคะขอบคุณนะคะ เออน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเก่งอ่ะ ทำไมเธอเก่งเช่นนี้
ขอบคุณนะคะน้องน่ารักมากบ๊ายบายอุ้ย
เฮ้ยอาจจะเป็นเพราะผ้าเต้นเรา
เห็นไหมล่ะตึงตึงตะตึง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 ตะตึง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  แล้วพี่ยาไม่กลัวลิงกัดเหรอ
ก็ยังไม่มีมาใกล้ๆไง ถามว่ากลัวไหมกลัว
กลัวระดับไหนเลเวลไหน
เพราะว่า ตอนเด็กๆกลัวมากเพราะว่าดูแบบดูสารคดีอะไรเงี้ยแล้วมันกัดอะ
ใน
แต่พอโตมาก็แบบ
คลิปใน YouTube อะไรอย่างงี้เนาะที่เห็นมันแบบซนอะ
ใช่ พอโตมาก็รู้สึกแบบ
เออมันก็น่ารักนะเริ่มท้อยังเธอเริ่มท้อยัง
เรา ไม่ท้อแต่ว่ากำลังคิดกลยุทธ์ในการทำการตลาดเพราะว่า
ขายของอ่ะถ้าคน
ใช่
ไม่เคยขายอยู่ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันความอดทนสูง
<laughs>
ใช
จริ่งถูกต้องเราต้องอดทนทำอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคนกลยุทธ์อย่างเดียวที่มีคือโบก
ต้องอดแล้วก็ทน
คือท่าเต้นที่เราได้ร่ำเรียนมาบ้าง
ไม่เคยได้เล่าเรียน
ร่ำเรียนด้วยตนเอง
จะมีใครมาหาเราไหมนะนี่นะคะ
โอ้ย
ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีรถแล้วเขากำลังกลับกันหมดแล้วนะทุกคนจะมานั่งพักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะไปขายข้างบนแล้วนะคะนี่ จะมาถามคุณป้าว่าปกติอะลิงมันกลัวอะไรบ้างเหรอคะ
หนังติ๊ก
หนังกระติก
หนังกะติ๊ก
แบบกลัวเสือไหมกลัวแบบว่า
ไม่กลัวไม่กลัว
กลัวจระเข้ไหม
ไม่กลัวจ้ะ
ทำไมชอบกินอะไรที่สุดเยอะที่สุด
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วผลไม้อะ
ผักก็ชอบ
เขาก็ชอบอ๋อ
เป็นบางตัวแต่ชอบสุดคือไข่นกกระทา
ก็คือเราต้องสู้ต่อไปนะคะทุกคน <laughs> เพื่อจะขายให้หมดร้านนี้ให้ได้ทุกคนเราต้องขายให้หมด
<laughs> อยาก
<laughs> ยาก ยาก คุณป้าบอกว่ายากถ้าขายให้หมดร้านนี้เราจะเหมาคุณป้านะคะแต่ว่าเราแกล้งๆขายก่อนเพราะว่าตอนนี้จะเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปขายไม่ได้มาขายต่อ
<laughs> ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้คืออาการปกติ อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
จอดแล้วจอดแล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ไปเล่นหน่อย10 บาท10 บาท
นี่แฟนป้ามาช่วยขายแล้วทุกคน
โอ้นี่ค่ะแฟนคุณป้า
<laughs>
<laughs> แฟนคุณป้าชื่ออะไรคะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
โอ้
เหรอคะ
ลุงก็เพิ่งจะ40เอง
เหรอ
ยังเด็กละออ
โอ้คบเด็กอะสิป้า
ชอบเด็กชอบ
ชอบเด็กชอบเด็ก
มีคนช่วยขายด้วยจอดดีเลย
ตึง ซื้อไหมคะ10 บาทค่ะ
ได้แล้วครับ
ค่ะเย้ใช่แล้ว
10 บาท10 บาท
10 บาทซื้อไหม นี่นะคะ FC มา
นี่คนนี้นี่มา
คนนี้ไม่เกี่ยวเลยนะ
ดังมาดิ มึงส่วนเกิน
<laughs> มาจากจังหวัดอะไรกันน่ะ
นั่ง อยู่ชลบุรี
อ๋อ มาชน เดี๋ยวไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
ซื้อเหรอ
นี่ค่ะ <laughs> ช่วยซื้อหน่อยนะคะ
มันไม่แจกเขาลองว่ายายซุ้มอ่ะ
อุ้ยซื้อหรือเปล่าเขาซื้อเขาซื้อ
ซื้ออะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
จอดก่อนได้นะครับ
50 บาทได้6 อันนะคะ
หนูอันนี้ให้เขาเลย6 พวง
อุ้ยจะหมดร้านแล้วนะทุกคนเอาจริงๆ
เยอะแยะร้านป้าเยอะ
<laughs> อุ้ยมันเกาะตรงนี้เธอระวังนะ
ตาโต
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตาโตตัวนี้มันเกเร
ตบปากหรือตบปาก กับเขามันไม่ค่อยหรอกโดนนะกับเขามันไม่กล้า
ระวังโดน
50 บาท
50 บาท
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่ำช่ำ
เราได้อีก
อุ้ย
50 บาท
เอ้ย100 กว่าแล้วนะ
ถือว่าเราก็ขายได้หลายคนแล้วนะ
เออ มันถึงจุดที่ต้องไอ้นี่แล้วไหม
300ใช่ไหม
คุณป้าจะดีใจไหม
จริงก็เริ่มเย็นแล้วหนูว่า
ถึงโอกาสอันดี
ถึงโอกาสอันดี
จ้าโทษขายได้100 ฝาแล้ว
ไม่ใช่
ลูกเข้าแล้ว
ไม่ใช่คุณป้าบอกว่า คิดว่าจะล้มเลิก
อ๋อ
หนูจะขอเหมาทั้งหมดเลย
เย้
เย้
จริงป่ะ
<laughs> คุณป้าดีใจไหม
จริง
เหมาจริงเอาจริงนะ
จริง
จริง
อยากได้อยู่ด้วยอยากได้อยู่ด้วย
อยากได้อีกด้วย
มานับซิว่าเท่าไหร่
เริ่ม
อันนี้
เอาหมดเลยใช่ไหม
เอาหมดเลย
ใช่หมดที่แขวนนะปะ
ไอ้อยาก
โอ้ป้ามีแรงฮึบเลย
มีแรงลุกเลย
ฮึบลุกฮึบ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  จริงๆอันนี้มันก็เป็นหนึ่งในความสุขของเรา
ใช่ แต่เห็นคุณป้าแบบ happy แล้วก็ happy นะวันนี้สนุกมากเลย
ใช่ใช่เพราะจริงๆพวกหนูกะแค่มาเที่ยวเล่น
ใช่แล้วแบบบังเอิญ
ใช่
เห็น
เหมือนถูกหวยเลย
ถูกหวยเราก็แบบว่าไม่ต้องซื้อไงคะแต่ถูกไปเลย
happy ไหม
happy รู้สึกแบบว่าขายได้น้อยแต่ว่าเราต้องเข้าใจด้วยที่เราขายได้น้อยเพราะอะไรมันมีข้อจำกัดเยอะแต่ว่าไม่เป็นไรเราคือตั้งใจจะมาช่วยคุณป้าอยู่แล้ว
อืม เอาจริงอาชีพนี้นี่เรานึกไม่ถึงเหมือนกันเนาะเป็นอาชีพไกลตัวเราเนาะถ้าเราไม่มาชลบุรีเราจะนึกถึงอาชีพนี้เหรอ
ใช่ จริง ไกลมาก
57ไปเอารถกระบะมารับเข้าไปดีกว่าปะ
ได้ไหมนั่ง
อุ้ย
ท้ายกระบะได้ไหม
อุ้ย
ได้เลยค่ะอย่างนั้น
คุณลุงก็ผือพาเที่ยวด้วย
ได้เลยงั้นเอากระบะได้เลยค่ะ
มาเหมาเหรอ
มาช่วย
ขอบคุณนะคะ
อ่ะอย่างงั้นหนูขออันนั้นอันนึงได้ไหมคะ
ไป ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าคิดไปเลยนะคะแต่นี้จะเอาไป
แจกน้อง
นี่แจกน้องไปเลย2 อัน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เย้เราก็ ขายจนหมด
พี่โกงว่ะ
<laughs> ไม่ได้ขี้โกง
เอาจริง
คือมันเย็นแล้วไงให้คุณป้ารีบไปพักแล้วเราก็แบบว่า
อ๋อ
เราอยากทำสิ่งอื่นด้วยเราอยาก
อืมใช่
ขี่รถมาเลย
รู้
เอาจริงอ่ะเราตั้งใจก็อยากมาให้อาหารลิงนั่นแหละ
ใช่แต่บังเอิญเจอคุณป้าเนาะ
ขี่รถมานี่
อืม
แล้วเอ็นดูเขาเนาะ
เอา
แล้วอยู่ๆเราจะทำคอนเทนต์ก็ทำเลย <laughs> คอนเทนต์ต้องเร็วนะคะทุกคน
ใช่คอนเทนต์เราต้องเร็วต้องมาเลยวันนี้เราไม่ได้เตรียมตัว <laughs> แบบสวยๆ
ใช่ก็ดูสภาพ คือมาเที่ยวแบบคาเฟ่อะ
<laughs> มาแบบชิลๆไหนมาดูซิทั้งหมดเท่าไหร่เราต้องโอนให้คุณป้านะ
พันเดียว
อุ้ย
จะให้ติ๊บก็ได้นะ
<laughs>
เดี๋ยวป้าไปเอาไปส่งแล้วเอารถใหญ่หน่อยนะ
ได้ค่ะ
หนูเฝ้าร้านด้วยนะ
ได้ค่ะเฝ้าร้าน
ได้เลยหัวด้วยนะ
เรามาดูนะว่าลิงสามารถกินได้ไหม เราก็ต้องกินให้ดูก่อน
อุ้ย
รู้ไหมว่ากล้วยเนี้ย
อืม
มันอร่อยมากนะ
คือกล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยไข่
จริงๆ หนูไม่ชอบมันเปรี้ยวอ่ะใช่ปะ
มันอร่อยมาก
พี่หนูกลัว
ลองกิน
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอาแต่งับ มันอร่อยนะ มันไม่อร่อยอ่ะมันเปรี้ยวเหรอ
หนูชอบกล้วยหอมมากกว่า
อ๋อเข้าใจแต่อันนี้อร่อยกว่ากล้วยหอมอีกนะ
จริงเหรอ
มันแบบมีเนื้อเหลืองๆเห็นไหมทุกคน
อุ้ย
หมดแล้วขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วตึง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  <laughs> มีนะ
เวลา โอนเงิน
สแกนแล้วนะคะ
สแกนแล้วนี่เป็นเงินส่วนตัว
ขอบคุณนะคะ
ภูมิใจไม่เป็นไรเลยค่ะ
ขอให้เฮงรวยๆกันนะ
โอ้
สาธุ
ถูก
นะทุกคนโอนแล้ว 1,000
เย่
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะไปเป็น FC ให้
ยินดีค่ะ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์อะไรอ๋อนั่งได้เหรอหนูไม่ไหลเหรอ
เออไม่ไหลขี่เบาๆแล้ว
ไม่ไลค์ไม่ไลค์
โอเค
ก็ ลิงมันก็จะอยู่ตามทางเงี้ย
อุ้ยเหมือนพี่เกิดชลบุรีเลยอะตอนนั้นลิงที่นี่เขากลัวอะไรอะคะ เขากลัว
หนังติ๊กให้เขาไว้
นี่
หนังติ๊กให้น้อง
นี่ไหนคุณลุงโชว์ชูไหม
หนู แต่อย่ายืดบ่อยนะถ้ายืดบ่อยเดี๋ยวมันจะหาว่าเราทำร้ายมัน
อ๋อ
เอาไว้เวลายามฉุกเฉิน
ยืดบ่อยเดี๋ยวหนังกระติกจะขาด
อ่า อุ้ยตื่นเต้นเอาจริง
เอานะ เอาที่จะตื่นเต้น
อุ้ยคุณลุงเขากลัวกะปิกลัวอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่จริง
จริงเหรอ
งั้นเราต้อง
พี่พิสูจน์ไหม
พิสูจน์ เราต้องเรียกครีเอทีฟเราอีกหนึ่งคน
ไม่กลัว
ใช่
ไปซื้อของให้ <laughs> นั่นคือเอลเอง
ใช่อ้าว
โอเคทุกคน เราพร้อมจะไปแล้วนะคะ
อุ้ยหนูใจเต้นใช่ป่ะใจเหลวมากตอนเนี้ย
ไปค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะน้อง นี่เขาบอกว่าต้องให้โยนไปเลย
ได้โยนไปเลยสองข้างทาง
เฮ้ยตัวนู้นวิ่งมาแล้ว
อุ้ยมันตามมาเป็นแถบเลยนะ อุ้ยอย่ากัดกันอย่ากัดกันรถมา
รถมารถมา
พี่ป่าไปไกลๆหน่อยดิเดี๋ยวมันขึ้นมา
นี่นี่นี่ลิงลิง อย่าโดนรถเขานะ
อุ้ยเดี๋ยวรถเขาอุ้ยมันจะขึ้นรถพี่ยะข้างหลัง
จริงเหรอ
พี่ยะตัวข้างหลัง
ให้กล้วยเนี่ยไม่เอาเหรอ
นี่คือจุดแรกเร็ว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 
โอ้ยคุณลุงพาจอดจุด
อุ้ย
เร็ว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 ไอ้หน้าฝรั่งไอ้หน้าฝรั่ง
แรก เร็ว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 
ไหนไหนนะฝรั่ง
ไอ้หน้าฝรั่ง
เฮ้ยจริงด้วยนายจอน
เฮ้ยนะพลัง ฮัลโหล
เร็ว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 
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวกันนะ
คุณลุงหนูอยากรู้ว่าส่วนใหญ่ตัวไหนแบบจะดุสุดตัวเพศตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้
อ๋อ
ตัวผู้ที่กำลังเป็นวัยรุ่น ไซส์เนี่ยครับไซส์เนี่ย
อ๋อก็คือตัวนี้เลย
อ๋อ ตัวนี้เลย
ก็คือตัวนี้เลย
อันนี้เราอย่าไปขึงขังกับมัน
อ๋ออย่าไปแบบขืนอย่าไปขัดขืนเขา
เดี๋ยวขึ้นต่อไป
ได้เลยค่ะแต่หนูอยากรู้ว่ามันแกะซองขนมได้ปะ
นั่นสิ <gasps> จริงด้วย
เดี๋ยวเราจะมีช่วงท้าพิสูจน์
เฮ้ยลิงลิงพันใหม่
<laughs> ลิงภูเขาลิงภูเขา
ลิงภูเขาดูทุกคนอย่านั่งวิวแบบดูข้างหลังคือแบบ
เอาจริงเราชิลกว่าใครเลยนะ
ชิลมากแต่ว่าดีเนาะวันนี้โคตรดีอะ
วันนี้ดีคนไม่เยอะมากอากาศเย็น
ใช่แล้วก็แบบฟินอะมันรู้สึกแบบ happy อะเฮ้ยมาแล้วเอวมาแล้วมาแล้ว
คนนั่งมันเจ้าถิ่น อุ้ยอุ้ยมันจะกระโดดหรือเปล่า
เอาพี่ให้โอเคจ้า
เชื่อปะปากหนูเก่งตลอดทางเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยพี่ขอโทษ
โอ้ยคุณลุงเขาจอดให้แล้วแสดงว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่สอง
เขาเรียกโซนอะไรคะเนี่ย
ตัวจุดชมวิวครับ
อ๋อจุดชมวิว
ตอนนี้จะเป็นฝูงไอ้ไข่แดง
ไอไข่แดง
แต่หัวหน้าฝูงมันไม่อยู่แล้ว
ตายแล้วเหรอ
ครับ
แล้วใครคุมอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นลูกมัน
ลูลู
แต่ไม่แน่ใจว่าตัวไหน ต้องดูหน้าก่อน
เฮ้ยนี่ไงเป็นหัวหน้าแน่นั่น
เนี่ยตัวเกเรเนี่ยมันจะไซส์เนี่ย
โอเคเลยแต่ตัวใหญ่มากอะดูทุกคนดูดิ
หน้า แล้วแบบคิ้วแบบหนามากอะ
ไม่พอใจเขาไม่เอาด้วยนะ
จริงจริงฉลาดเวอร์ นี่นี่
นี่ตัวอะไรมา
อุ้ยคุณลุงให้กับมือได้ด้วยอ่ะ
อันนี้น่ะตัวนั้นน่ะสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่ วู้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 
ลิงไปไหนหมอจ๋อจ๋อ อุ้ยมา
บนหัวเรา ไม่เอาหรอ บนหัวเราเนี่ย
ทุกครั้งที่ลิงขึ้นมาหนูกั้นหายใจหนึ่งที
เขาไม่เอาอ่ะ
เลย
จ้าจ้าจ้า
อิ่มแล้วดิ อิ่มแล้ว
ที่ไปมาละเดี๋ยวให้เขาไปให้เขาไปให้เขาไปให้เขาหยิบเองให้เขาหยิบเอง ไปไปเอาไป ไป
นี่ อุ้ยเอลเมื่อกี้รับได้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
เอลดูใหม่เอลสอดดูนะ รับ
อุ้ย อุ้ยพี่ดูนี่ก่อน
ว้าว จ้าอย่า ของเขา โอ้ย หอมกลิ่นคาเฟ่วะ เราอยากเข้าคาเฟ่หรือเปล่า เนี่ยคุณทุกคนดูจุดชมวิวดิสวยมาก แต่เรายังไม่ลงนะเราไม่กล้าลง
แต่เรารอแบบว่า
รอแบบทำภารกิจสำเร็จก่อน
เขาดูดิภารกิจของเรา
<laughs> happy เนาะ
เออ happy อ่ะเหมือนมาเที่ยวแบ
สิ่งเล็กๆแต่แบบว่ามันทำให้เรา happy นะเขาเรียกว่าอะไรแบบ
บว่าการกระทำเล็กๆแต่ความรู้สึกแบบยิ่งใหญ่
จริงมันแบบยิ่งใหญ่มากอะ
ยิ่งใหญ่สำหรับคุณป้าเขาด้วยนะเขาก็บอกว่ามันถูกหวยเลย
จริง ใช่ซึ่งถูกหวย6 ล้านแล้วทุกคน
<laughs> ก็คิดเอา
<laughs> ก็คิดเอา6 ล้านเลยนะ
อุ้ยมันเท คำเตือนนะคะก็คืออย่าไปแย่งอย่าไป อะไรทั้งนั้นนะคะปล่อยให้เขามาช้อปปิ้งของเขาเอง
ใช่ ชึบ นี่เราลงมาให้อาหาร บุฟเฟ่อาหารลิงจ้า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 
โอ้ย อุ้ยมีแต่มือ
น่าหยิ่งมาก
เลยหยิบเลย
หยิบเลยไหนคุณเท่จังอะ เราก็ชอบสีม่วงเหมือนคุณแหละ ทำไมคุณเท่จังอะศาลเจ้าแม่สามมุขขอให้ลูกรวยๆนะคะสาธุเดี๋ยวเราจะไปตรง ให้ตรงนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวกันแล้วก็เราจะไปลองดู
ใช่เดี๋ยว เราจะไปลองดู
มันอยู่
<laughs> ดูตังตัง ตังตังเรากิน ตังตังน่ารักจังเลย
คุณครับ
เย้ขอบคุณค่ะคุณลุง
เฮ้ยมาละ
กลับบ้านมืดทุกวันเลย
<laughs> จริงเหรอคะโหหนึ่งสองสาม
โอเคทุกคนตอนนี้แบบก็เย็นแล้วเราก็แบบให้อาหารเขาแบบไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาแบบกลับถิ่นกลับนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะไปจุดชมวิว
อืม
ไปพิสูจน์บางอย่างที่เราอยากรู้แล้วเราก็จะกลับบ้านนอน ไปเจอกันข้างบนเลยดีกว่า ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาวัดกันนะว่าลิงเนี่ยชอบกินกล้วยหรือชอบกินผลไม้อื่นมากกว่ากันเดี๋ยวยะกับเอลไปซื้อมาแล้วว่ามีอะไรบ้างนะจะมาลองดูไหนๆก็มาทำคอนเทนต์แล้วขอ
ท้าพิสูจน์เหรอ
เพิ่มคอนเทนต์อีกนิดนึงละกัน
นี่นะคะก็คือจุดแบบว่าแลนด์มาร์คค่ะแล้วพระอาทิตย์ตกตรงนี้นะคะสวยมาก กล้วยหอม
กล้วยหอมกล้วยอันนี้อ่ะมันจะกินอะไรมากกว่ากัน
อุ้ยเอา <laughs> คือเขาบอกว่า เอ้า ก็กินนะ ก็กินนะ ก็เมื่อกี้นะคะ เราคุยกับคุณลุงนะคะ คุณลุงบอกว่าลิงอาจจะกินกล้วยนี้มากกว่ากล้วยไข่ แต่ไม่ค่อยกินกล้วยหอม
สรุปเอากล้วยหอม
ใช่ ไม่เอากล้วยไข่ กล้วยไข่ก็เอาแต่แบบว่าไม่ค่อยแย่งกันเท่ากล้วยหอมนะ สรุปนะคะ ทดลองแรก กล้วยหอมกับกล้วยไข่ ก็กินเหมือนเดิม
ก็ กินเหมือนกันหมด <laughs> มี
แต่หนูมีทีเด็ดนะ
อะไร กะปิเหรอ กะปิทำ
อันนี้หนูอ่านอินเทอร์เน็ตมา
ว่า
ลิงอ่ะกลัวกะปิกับจระเข้ ตุ๊กตาจระเข้หรืออะไรก็ได้กะปิ
แต่ว่าเห็นเอลลงไปซื้อมาใช่ปะ
คือกะปิเอลซื้อกินเองไงนึกออกปะ
ปั้นเป็นก้อนอย่างนี้ก่อน แล้วก็จะหยิบแค่นี้นะ
ใช่
คือไม่โดนส่วนอื่นนะ ชิมนิดนึงได้ปะ
ได้ดิ เอามะม่วงมา
อร่อยอ่ะ
จริงเหรอ เขาบอกของดีชลบุรีเลยนะกะปิ
จะดูซิว่ากลัวไหม อ่ะเอลพี่จะโยนให้เขานะ
3 2 1 เฮ้ย อะไรอะไปกินเนาะ
กลัว เปล่าไม่ได้กลัว
ไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำ คือกะปิก็ยังอยู่ตรงนั้นนะทุกคน
คือมัน
มันไม่สนใจเหรอ นี่นะคะ เห็นกับตา พี่อาจจะแค่แบบก็ไม่ได้กินแต่ก็ไม่ได้อะไรอะ แต่เขาพูดว่ามันจะกลัวเลยนะ แต่อันนี้มันดูไม่ได้กลัวนะ
พี่ว่ากะปิเนี่ยแบบไม่น่าจะกลัวนะ แต่เอาวางไว้ยังไม่ได้ดูมัน เพราะว่ามันยังไม่ได้ดมไง <laughs> ก็เลยเอาวางไว้ตรงนี้แต่ยังไม่มีใครมาเราจะจับตาดูก่อนนะ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเอาอย่างอื่น
มีอีกอย่างหนึ่ง
ก่อนก็คือ อยากให้มาลองเราซื้ออะไรมาอีกเอาผลไม้ก่อน
อ๋อ ผลไม้ทุเรียนไหม ทุเรียนมันจะชอบกินไหม
แล้วผักอ่ะ
มะระ
โอเค
แต่หนูไม่เคยเห็นลิงกินมะระนะ โอ้ยไม่กินเลยอ่ะ
ไม่มีลิงให้ท้าพิสูจน์ละ
ใช่เพราะว่าเขาหลับแล้วล่ะค่ะทุกคน
เย็นจัด นี่อะต้นหอม
คือเราอยากรู้ว่าที่เขาบอกว่าให้ลิงกินมังสวิรัติแล้วจะดุน้อยลงอ่ะ อุ้ยอุ้ยสนใจ
พี่กินหอมจะไม่กินมาละ
อุ้ยกินหอม อุ้ยกินยันรากเลยอ่ะเอ้ยเอาออกเป็นด้วย เราต้องทิ้งเลยนะคะ กด
อุ้ยนั่นน่ะ
นี่
ไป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 
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วมันติดมือหนู
มากินทุเรียน เอาทุเรียนไปกิน นี่นะคะ สรุปคือ มาเอาทุเรียน บอกแล้วให้เอามาทีหลัง
อันนี้คือไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างคือคำตอบขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณค่ะพี่ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วหนูปล่อยแล้ว
หนูปล่อย มีมคือหนูปล่อย
ปล่อยแล้ว แต่ว่ามันไม่ยอม
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วมันติดมือหนู แม่งเอ้ย
ตัดไม้ลิง
โกรธว่ะ อย่าให้รู้นะว่าเองชื่ออะไรอ่ะ
เสียดายอะ เสียดายมากเอวดูดีตรงนั้นอะ
โอ้ยหนูกะแซบอ่ะหนูกะแซบ
จริงเหมือนกันโอ้โหมันฟินมากอะ
ฟินดีทำไมมันจะไม่ฟินอ่ะ
โอ้แล้วพี่บอกว่าเออเราไม่เก็บไว้ก่อนหรอเราไปแซ่บกว่านี้
แล้วหนูบอกว่าไม่พี่เดี๋ยวเราเอาไปเลยเดี๋ยวเราไปถ่ายเอง
สรุป เออ เราไปถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวก็ได้แซ่บเอาให้มันสักหนึ่งอันนะ เนี่ย เนาะ
เพิ่งเคยเห็นลิงเหรอ
เออนี่ แม่
ไม่เอาหรอก
เฮ้ยลิง เฮ้ย ลิงไม่กินเรากินเอง
ชูพลัง คืออันนี้เราไปอ่านนะในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่ามันจะกลัวจระเข้แต่เราไม่มีตุ๊กตาจระเข้เราก็เลยมาบางแสนนะคะมีห่วงยางจระเข้ดูซิมันจะกลัวไหม แต่เราไม่ได้เอาไปแหย่เขานะทุกคน กล้ากล้ากล้า
กลัวกลัว
กลัวกลัวจังเลยกลัวจังเลยกินทุเรียนฟินจริงไม่ดุตรงไหนหรอกครับจระเข้ของผม จระเข้หนูไม่ดุตรงไหนหรอกคะ เหยียบเขาก็ได้ก่อนนะ ไม่ใช่อาหารใช่ไหม
โอเคทุกคนวันนี้เราก็ Let me help อาจจะสำเร็จหรือเปล่า <laughs> ก็สำเร็จแหละ แต่ว่า
สำเร็จเนาะฟูใจ
Let me help ครั้งต่อไปเราจะไม่เหมาอีกแล้ว คือแบบว่าหลายๆคลิปเราก็จะปิดท้ายด้วยการเหมา เพราะว่าเราแบบชอบขายไม่ได้เราอยากช่วยเหลือเขาเอ็นดูเขาอะไรเงี้ย
อยากช่วยไง
แต่ต่อไปแบบว่าถ้าสมมติเราจะไปช่วยขายที่ไหนอะเราจะช่วยแบบขายแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย บางที่ที่เราไปช่วยเหมาใช่ปะก็แบบว่าเขาก็ไม่ได้ไปแจกจริงๆอะบางที่เขาก็แบบว่าเอาไป ขายต่ออย่างเงี้ยนึกออกปะเออก็มีแต่นี่เขาก็น่ารักนะตรงเนี้ย
ก็มีบ้างเนาะ
คือคุณลุงกับคุณป้าน่ารักมาก
ที่เราฟูใจอ่ะเพราะว่าคุณลุงคุณป้าแบบน่ารักแล้วก็แบบพาเราเที่ยวเนาะ
ใช่เขาไม่ ใช่เขาไม่คาดหวังไม่ได้แบบคิดเงินเราแบบว่าเหมือนแบบเอาแต่ได้อะนึกออกปะอันนี้ก็แบบเหมือนแบบว่าเจอเราเหมือนถูกหวยอะ
แบบ เนี่ย ใช่
happy ดีใจเออได้ไปทดลองลิง
แต่สิ่งที่ชอบที่สุดก็น่าจะทุเรียนสินะ
เออ
น่าจะทุเรียนแหละค่ะ
โอ้โหมันฟินมากอะ
ฟินดีทำไมมันจะไม่ฟินอ่ะเซ็งมากอันนี้คือน้อยที่สุดละคืออันนี้แหละ
จริงจริงโอเคทุกคนวันนี้ก็
ฟินฟินกับพระอาทิตย์ตกดินข้างหลัง
สนุกสนาน ใช่เห็นปะวะ
สะท้อนแสงนิดนึง
อุ้ยจริงจริงจริง
น้องไข่แดง บ๊ายบายนะทุกคนขอให้ทุกคน happy กับการให้เหมือนกันนะเราก็แบบว่าไม่ได้แบบมีเงินมากมายเนาะ
ใช่แต่แค่นี้
เรายังเสียเงินเสียดายเงินค่าทุเรียนอยู่เลยนะทุกคน
ใช่ <laughs>
<laughs> เราไม่ได้แบบร่ำรวยอะไรนะ
ใช่แต่แบบเราถ้าสิ่งที่ไหนที่เราทำได้เรา happy เราก็อยากทำเนาะเออก็นั่นแหละถ้าใครอยากให้เราไป
ใช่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 
Let Me Help ที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ
หรือว่าอาจจะมีคลิปแบบนี้อีกนะที่แบบปุบปับ Let me help อ่ะ อาจจะมีอีก
คืออยากช่วยเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เราก็รอดูนะทุกคนติดตามพี่ยาเยอะนะคะ
ใช่แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง iiiyadaaa ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายพร้อมกับดูวิวสวยๆข้างหลัง เสียดายสุดคือทุเรียนอะ ไม่คิดว่ามันจะแบบ เข้าใจว่าไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดนั้นอะ